สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้าตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเลิกงานแล้วนะอยู่นาเหมือนเดิมครับผมก็เป็นเวลาเย็นนะครับวันนี้ ห้าโมงกว่าแล้วนะครับนะก่อนอื่นนะครับวันนี้จะเข้าสาระอะไรนะครับ มีอะไรมานำเสนอนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ผมมาเยอะเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ทั้งแนะนำนะครับทั้งมาแนะนำผมนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ผมมาวิจารณ์ผมนะครับผมขอบคุณมากนะครับ บางคอมเมนต์ก็สอนให้ผมเ เกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์นะครับมันเป็นความรู้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมก็จะนำคำติชมเหล่านั้นนะครับแล้วก็คำสอนเหล่านั้นนะครับมาปรับใช้กับงานโซลาร์เซลล์ผมนะครับผมขอบคุณมากครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับอ่าเอาง่ายๆแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผม ผมมีปัญหานะครับแผง poly ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ตัวนี้นะที่เคยรีวิวไปหลายๆคลิปนะครับเป็นแผงแรกของผมเลยนะที่ผมทำงานเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อ โหย้อนไป ห้าหก ปีที่แล้วนะครับผมใช้แผงนี้แหละนะครับผมชุดนอนนานะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมแผงนี้นะครับได้โดนพายุนะครับได้โดนพายุแล้วก็ร่วงหล่นลงมาจากหลังคานะครับหลังคาเถียงนาผมนั่นแหละนะครับทำให้มันแตกอย่างนี้เลยนะครับผมมันแตกอย่างนี้เลยนะ นะครับแล้วก็ทำให้แอมมันไม่ออกนะครับโวลต์ออกอยู่นะ เอ่อ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาถามเพื่อนๆนะครับว่า มันสามารถซ่อมได้ไหมนะครับผมตั้งคำถามเพื่อนๆนะ ว่ามันสามารถซ่อมได้ไหมแล้วก็ มันสามารถที่จะทำให้แอมมันออกเท่าเดิมได้ไหมหรือออก อย่างน้อยๆนะครับขอให้มันได้แค่ สองถึงสาม แอมป์ก็พอนะครับตัวนี้นะ แผงมันแตกละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่นะครับแตกเป็นกระจกเป็นเม็ดๆๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆนะครับมีวิธีการซ่อมยังไงนะครับผมตอนนี้คือ โวลต์มันออกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปตากแดดแล้วก็ลอง วัดโวลต์วัดแอมป์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่ามัน ออกกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับผมแต่สภาพดูครับมันแตกนะครับนี่ นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยมีประสบการณ์นะครับในการซ่อมแผงโซลาร์เซลล์นะที่เคยเจออาการเหมือนผมแบบนี้นะครับผมที่มันแตกอย่างนี้นะ แล้วมีแอมป์ออกน้อยนะครับแทบไม่ออกเลยนะครับแต่โวลต์น่าจะออกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปวัดให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเมมเพจข้างหลังก่อนนะเพื่อนนะ อ่านะครับ อ่านี่นะครับแมมเพจ ผมซื้อมาก็ประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับแผงนี้นะครับ Max Power นะครับ P-Max หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม เอ่อ voltage นะครับ วี เอ็ม พี นะครับ สิบเจ็ดจุดสอง โวลต์เลยนะครับผมตัวนี้นะ เอ่อตัวนี้นะครับ แอล เอ็ม พี นะครับ หกจุดเก้าแปด แอมป์นะครับผม แล้วก็เอ่อ วี โอ ซี นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะครับผม แล้วก็เอ่อ ไอ เอส ซี นะครับ เจ็ดจุดเจ็ดสอง แอมป์นะครับตัวนี้ก็ผมเสียดายนะครับผม อย่างน้อยๆก็ขอให้มันออกสัก สามสี่ แอมป์ผมก็พอใจแล้วนะครับหรือประมาณสองแอมป์ผมก็พอใจแล้วนะ นะครับกับตัวแผงตัวนี้นะครับผมเพราะว่าทิ้งไว้มันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับผมพยายามซ่อมนะครับพยายามซ่อมมันอยู่นะครับแต่ ซ่อมยังไงมันก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์ผมมาหรือวิจารณ์ผมมานะครับว่า แผงตัวนี้นะครับมันกระจกมันแตกอย่างนี้นะมันสามารถซ่อมได้ไหมนะครับเบื้องต้นนะครับผมได้เปลี่ยนพวกไดองไดโอดอะไรแล้วนะที่อยู่ข้างหลังนะครับไม่รู้เขาเรียกถูกหรือเปล่านะ ไดโอดหรือเปล่าบิดไดโอดหรือเปล่านะครับที่มันอยู่ข้างหลังนี่นะ นี่นะครับผมผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็ยัง ไม่ออกนะครับแอมมันก็ยังออกน้อยอยู่นะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปตากแดดแล้วก็ลองวัดให้เพื่อนดูนะครับว่า มันจะออกกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับตัวนี้แล้วก็สามารถซ่อมได้ไหมนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับว่าแผงนี้มันสามารถซ่อมได้ไหมนะครับผม โอเคครับ อ่านะครับตอนนี้คือผมเอาแผงมา ข้างนอกแล้วนะครับก็คือเวลานี้ก็คือเป็นเวลา อ่าห้าโมงกว่าแล้วนะครับผม นี่นะครับผม เอาแผงมาตากแดดแล้วนะเดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูนะครับว่ามันออกเท่าไหร่นะ นี่นะครับ นี่นะครับออกสิบแปดโวลต์นะครับ สิบแปดจุดสามสอง โวลต์นะครับนี่ครับคือโวลต์มันออกนะ สิบแปดจุดสามสอง โวลต์นะครับผมมันออกสิบแปดโวลต์นะ นี่ครับโวลต์มันออกนะอ่า เดี๋ยวผมจะลองช็อต ช็อตกระแสดูนะครับผมว่ามันจะขึ้นกระแสเท่าไหร่นะช็อตแอมป์ดูนะครับว่ามันแอมป์มันจะเท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคครับอ่านะครับเดี๋ยวจะช็อตกระแสดูนะครับอ่านี่ครับพันกันแล้วนะ อ่าพันกันไว้นะครับ ดูนะครับว่ามันจะขึ้นกระแสเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่านี่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับผมไม่ ไม่ถึงหนึ่งแอมป์เลยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุด หนึ่งสอง ประมาณนี้เลยนะครับได้ประมาณนี้เลยนะไม่ถึงหนึ่งแอมป์เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่ามี เอ่อท่านไหนนะครับมีประสบการณ์ในการซ่อมตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่มันแตกนะ ทำให้แอมป์มันขึ้นอีกสักสองแอมป์ก็ได้นะครับผมผมไม่ซีเรียสนะ นะครับอย่างน้อยก็ขอให้มันขึ้นสักแอมป์สองแอมป์ก็ยังดีนะครับผมเนาะก็วิจารณ์ผมมาแนะนำผมมานะครับผมเนาะผมก็จะรอคลิปนี้นะครับผมก็จะรอเพื่อนๆให้เพื่อนๆแนะนำผมมานะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าแผงแตกๆอย่างนี้นะครับ มันสามารถซ่อมได้ไหมนะครับแล้วก็ ตัวโวลต์นะมันขึ้นนะครับโวลต์มันขึ้นแล้วก็แต่แอมป์ไม่ขึ้นนะครับแอมป์มันขึ้นน้อยนะครับผม อ่านะครับผมอ่านะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ผมก่อนจากกันวันนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ตาหนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามตาหนุ่มนะครับ ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ที่คอมเมนต์มานะครับ ที่ให้ความรู้ผมมาแล้วก็สอนวิธีการนู่นนี่นั่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่แนะนำมานะครับว่าการต่ออุปกรณ์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมอ่าวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะ วิจารณ์ผมได้นะครับ ผมว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมถ่ายไปเมื่อดังกล่าวนี้นะครับ มันสามารถซ่อมได้ไหมนะครับ ผมต้องการแค่มันขึ้นแค่แอมป์สองแอมป์ผมก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากทิ้งทิ้งแผ่นโซลาร์เซลล์ไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งานอย่างนั้นนะครับ ผมเนาะขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ผมสวัสดีครับ